เอามีหลายนะครับเนาะด้านหน้าของบริการเลยเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงาม
เอาผู้ใดต้องการแพ้ครับ
วันนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจง
เอามีใหญ่ทุกนัดครับ เสี่ยวมาขายกันทุกนัด
ตลาดชมภูบุตรพี่น้อง
เอามาเบิ้งเอาครับมาเบิ้งเอา
มื้อนี้คือคักสายงัวคือคักพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม
เอาแพ้น้อยแพ้ใหญ่มาลูกครับมีหมดครับ
2566 พี่น้องเป็นวัน
เอาขายกันจะคืนแล้วครับเนาะ
เสาร์ที่คึกคักพี่น้อง ตลาดนัดชมภูบุตรคึกคักแห้งนะครับผม บ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมไปไล่ตัวออกอัปเดตราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับทราบราคานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งบ้านสว่างวัวงามนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องนะครับผมผู้ใดสนใจตัวใดก็เลือกซื้อเลือกหา สอบถามรายละเอียดจากนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องบ้านสว่างวัวงามสิสอบถามรายละเอียดแล้วก็ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อรองกันได้พี่น้องนะครับผมไปออกชมไล่ตัวพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคือคักแห้ง โอ้โหคือคักแห้ง สวัสดีครับขออนุญาตครับผม ท้องบ่ฮึ
ผสมข้มโตมากครับผม
โค้มโตมาเนาะ
ครับผมในเดือนนึงครับพันรอบ
เดือนหนึ่งผ่านรอบแล้วโตแม่พี่น้องแม่สาวอยู่บ่ฮึ
สาวแล้วครับ
สาวอยู่พี่น้องสีแดงพี่น้องงามดีเบิ่งท้ายเพิ่นสูง145ได้ท้ายเพิ่น น้ำไตงามพี่น้องน้ำไตงามหางยาวพี่น้องหางยาวเกือบลากดินต้นโตดีงามดีเบิ่งหน้าตาเพิ่นแม่สาวอยู่ท้องโค้มโตมา เดือนหนึ่งแล้วยาวพี่น้องต้นโตยาว นะครับผมนะมาเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิด45ครับต่อรองได้ครับ
45 เนี่ย 45ต่อรองได้พี่น้องเบิ่งสูง145ได้เบิ่งเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ45เพิ่นเปิดไว้โค้มโตงาม
รับประกันขาทบขาถอน
รับประกันเนาะรับประกันเบิดย่างตาทองเพราะว่าพึ่งผสมเนาะ รับประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องย่างตาทองแต่ว่าผ่านรอบแล้วโอเคแล้วนะครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับมัน
085
085 162
162 8549
8549ห้อย
หอยนุ่มครับสุริยาฟาร์มครับร้อยเอ็ด
มาจาก โอ้ยาฟาร์ม
ทางจตุครับ
ทางจตุรไฟพิมานเฮาเนาะ โอเคพี่น้อง ราคาพอฟังราคาพอต่อรองต้นโตงาม ยาวอ่านหลานเลยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือคักนะครับผมบรรยากาศคือคักแห้งนะครับผม มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้ เพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะ ขออนุญาตห้วยคือมาจับจังสี่บาท คือห้วยเตยเนาะ ห้วยแม่นอยู่บ่
บ่ครับบ่แม่น
เอ้าบ่แม่นโอ้ยคือกันเนี่ยโอ้ยเบิ่งที่ละเบิ่งว่ามันห้วยเตยมันแล้วน้ำคุณเพิ่นไปสายก้อยขึ้นมางัวเนาะว่าซั่นบ่แม่นขอโทษขอโทษมาจากไสกัน
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
โอ้ยละเอ็ดนี่
ครับ
ว้ายสิฝากสิอันถูกเสียกับห้อยเตยเด้อบัดนี้นั่นอายเพิ่นใส่หมวกอยู่คือกัน เปิดเท่าไหร่แม่สาวหน่อยนี่
26,500ครับ
26,500แม่สาวหน่อยพี่น้องสีกาบไรจักหน่อยนะครับเบิ่งน้ำไตเพิ่นต้นโตหน้าตา ว่าแม่นห้อยเตย บ่แม่น
พอค่าที่ซื้อ
26,500เนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นสูง125ได้ความสูงเบิ่งเครื่องดำครับผมโอ้ งัวดื้อ งัวดื้อแต่ไหนงัวดื้อ จะเป็นดื้อ มาจากเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ยขอโทษหลายๆจำผิดอ่ะฝากเบอร์โทรนี่
087 ครับ
087
945
945
9864
9864ห้อยยังบัด
จ้านครับจ้าน
จ้าน
ครับ
โอ้จานร้อยเอ็ดพี่น้อง 26,500 แม่สาวหน่อยพี่น้องพ่อต่อรองฝากบ้านสว่างงัวงามเลยเด้อ
ครับผม
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวหน่อยพ่อต่อรองนี่พี่น้อง 26,500หนึ่ง ต้นโตดีอยู่งามอยู่พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาครับผมครับผม ย่างต่อพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้องย่างไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ คือคักเด้อพี่น้องไงกลุ่มนะครับผมเบิ่งบรรยากาศ มึงจากการต่อรองอันนี้แม่ง่ายก็ผู้ใดบ่ฮู้นะครับผมมีทุกสายเด้อพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามสิพายางเลาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดชมภูบุตรพี่น้อง นะครับผม หลายงัวหลายคือคักอยู่นะครับผม อันนี้งัวบ้านพี่น้อง งัวบ้านเฮา สวัสดีลูก แม่ลูกกันอยู่บ่นี่แม่ลูกกันเปิดเท่าไหร่ลูก เปิดเท่าไหร่22สองตัวนี่บ่ สองตัวสายบ้านๆเฮาดิพี่น้อง งัวไทยเลือดลอยสองตัว นี่แม่เพิ่นสีมุมๆเด้พี่น้อง งัวบ้านเฮาพี่น้องงัวไทยกระโดน22แม่ลูก นี่แม่เพิ่น นะครับผมนั่นลูกเพิ่นลูกผู้ นี่ลูกเพิ่นกับต้นโตดีอยู่พี่น้องยาวหวานหลาดงามอยู่นะครับผม22เพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก จากไสก่อน <laughs> ลูกชายบ่กล้าตอบมาจากไสก่อน <laughs> เฮ้ย จตุเลยเท่านี้22หรือบ่สองตัวนี่ สองตัวนี่22แม่นบ่ อันเข้ากล้องนี้ติละลูกบ้านสว่างงัวงามเด้อไปเบิ่งกับของในกล่อง <laughs> ใน YouTube เปิดไว้22แม่ลูกลูกผู้พี่น้องนี่ลูกเพิ่น นะครับผม ฝากเบอร์โทรในบ้านนี่สิมีคนโทรมาให้เจ้า เอาเบอร์แม่บ่ ฝากเบอร์แม่ก็ได้เอา คมให้อีกก็ได้เอานี่คมนี่คมนี่เปิดเท่าไหร่แม่30,000 30,000ลูกผู้คือกันพี่น้องสีนวลๆนั่นแม่เพิ่น แม่ใหญ่ใช่ก่อน บ่ โอ้อ่ะ ฝากเบอร์โทรฝากเบอร์โทร อันนั้น30,000นี่พี่น้องอันนี้22,000เอาฝากเบอร์โทรในลูก
เอาไล่ผมจะไป
อีหล่ะ เจ้าของเพิ่นอาย <laughs> เท่าไหร่ลูก 063 246 4286ห้อยยังล่ะ ห้อยยัง บ่บอกซื้อก็ได้มาจากจตุเนาะ22นี่พี่น้องแม่ลูก ลูกผู้อันนี้ก็แม่ลูกลูกผู้คือกัน30 30,000เพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆลูก ฝากบ้านสว่างว่างามน้ำเนี่ยเด้อไปเบิ่งเจ้าของ <laughs> ย่างต่อพี่น้อง แม่บักใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตนะย่างต่อพี่น้อง เพิ่นผูกไว้ละส่วนใหญ่พี่น้องโอ้งัว หน้าใบโพของผู้ใดน้อเพิ่นเปิดไว้เท่าใดน้อนี่ หน้าใบโพพี่น้องงัวหน่อยหน้าใบโพ อันนี้งัวบ้านๆเฮาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้ นี่นะครับนะเพิ่นผูกไว้ บ่มีเจ้าของเพิ่นบ่เห็นเจ้าของเพิ่น สนใจอยู่พี่น้องมีคนสนใจอยู่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้เนาะเฮาบ่เห็นเจ้าของเพิ่น อ่ะพายางต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ คือคักเด้อพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้อง ถ้าเป็นจังซี่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีละของ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวพี่น้อง เพราะว่าคึกคักนะครับตลาดคึกคักนี่ก็แสดงว่ามีการซื้อการขายกันหลายเด้อพี่น้อง ถ้ามีการซื้อการขายกันหลายก็ราคามันก็จะค่อยขยับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ รอนะครับพี่น้องรอราคาจึงขายได้ราคามักก็จึงขายเนาะพี่น้องเนาะเฮาเลี้ยงมา งัวเฮากำหนดราคาเองพี่น้องนะครับผม เป็นสินค้าที่เฮากำหนดราคาเองได้พี่น้อง นี่คือราคางัวราคาควาย บ่คือแนวอื่นแนวอื่นนี่ นายฮ้อยพ่อค้าเพิ่นกำหนดราคาให้เฮาพ่อค้าคนกลางแต่ราคางัวนี่เฮากำหนดราคาเองพี่น้องถ้าเฮาบ่ อันอยากขายเฮาก็อย่าฟ้าวขายบ่ทันได้ราคากันก็อย่าฟ้าวขายพี่น้องนะครับเอาจนเฮาได้อยากได้ราคาเฮาพุ่นล่ะเฮาจึงขายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ งัว อ่ะ ย่างไปเรื่อยพี่น้องเพิ่นบ่ทัน พวกนี้มาเบิ่งแม่สาวงามงามพี่น้องนี่ แม่สาวงามดีขออนุญาตเพิ่น ผมกำลังขออนุญาตครับผมกำลังต่อรองบ่ ขออนุญาตอันแม่สาวเนาะ แม่สาวเนาะ งามบ่ทันท้องเด้เนาะ บ่ทันท้องเนาะถ่ายเพิ่นสูง130ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นสีบ่แดงชัดเจนปานใดเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง แต่นอกเพิ่นตั้งตรงข้านหางามอยู่เด้พี่น้องงัวแม่สาวน้อยตัวนี้ หนังดี นะครับผมหนังหนาซายใหญ่น้ำไตงามพี่น้องน้ำไตกระชับดี เบิ่งรายละเอียดพี่น้อง เดี๋ยวสิสอบถามราคาเพิ่นให้ว่า แม่สาวน้อยตัวนี้เพิ่นเปิดเท่าใด เปิดเท่าใดครับ44เพิ่นเปิดไว้44พี่น้อง ราคาพอต่อรองเด้ครับพี่น้อง44เพิ่นเปิดไว้เบิ่ง นะ โบสนะครับขาเพิ่นโบส44มาจากไสครับ กุดชุ่มยโสธรเฮาเนาะกุดชุ่มยโส เชื่องเนาะเชื่องดี เบิ่งเครื่องดำดีพี่น้องเบิ่งเอา ใช่ครับ ตายเอาดักนะว่าซั่นให้เพิ่นเบิ่งจ้ะให้เพิ่นเบิ่ง44เนาะเปิดไว้เนาะโอเคเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
088
088
371
371
8637
8637เพิ่นมาจากกุชุ่มพี่น้อง44ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆครับมันมานใส่ของเจ้า นี่บ่แม่ลูกบ่
แม่ครับ
แม่ลูกมาเบิ่งเฮ้ยมาเบิ่งใส่คมหนึ่ง นี่บ่ นี่แม่เพิ่นพี่น้องลูกกำลังกินนมลูกแม่หรือลูกผู้ โอ้ตัวนี้ลูกผู้นี่ตัวนี้ลูกผู้โอ้ ลูกพ่อใดขึ้นหนังหนาซาใหญ่ดีแท้ บางอย่างเฮ้ย โอ้ลูกซี่ไว้พี่น้องนี่ลูกชายซี่ไว้กำลังกินนม ป้าจงคือแต่แสบ <laughs> แม่เพิ่นยังโค้งนี่ลูกกินนมได้พี่น้องถ้าลูกบ่กินนมอ้วนกว่านี้สูง145ได้ความสูงแม่เพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่คมนี่
41ครับผม
41แน่2ตัว41ลูกงามเลยพี่น้องลูกชายเพิ่นงามงาม อ่ะ41อันนั้นคมหนึ่งสีลูกแม่ตัวบาทนี่ แม่เพิ่นทองอ่างลางพี่น้องนี่คมนี่เปิดเท่าไหร่ 38,500นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นเลาะอยู่สีงามสีมุมงามดีลูกสาวเพิ่นย่างเลาะ โอ้38,500อันนี้ซื้ออย่างก่อนเลยฮึ เท่าไหร่ก่อนเลย40,000 40,000กับ1,000อ้าวฝากเบอร์โทรเนี่ยบัดนี้
061
061
596
596
928
9285สองโคมใหญ่ๆพี่น้อง โคมนั่น 38,500นี่ลูกแม่ อันนี้ 41,000ลูกผู้ ผู้ใดสนใจโคมได้ก็ต่อรองตามเบอร์โทรที่คุณฝากได้พี่น้องรายละเอียดบ้านสมหวังงัวงามทายถ้าไม่เบิง โอ้นี่แม่สาวอีกตัวหนึ่งเอามาเบิงแม่สาวตัวนี้ อ้าวแม่สาวขึ้นมาสีแดงเถอะนี่ แดงจัดเนาะสีแดงจัดพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น สามเท่าไหร่ก่อน32เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แดงอีหลี ผู้ใดบ่ฮู้ว่าแดงมาเบิ่งเลยแดงจัดพี่น้องถือว่าแดงจัดจ้าน สูง135ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องแม่สาวอยู่เครื่องดำ หางงามพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องงามพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้ ใส่เบอร์โทรมือหันเนาะ เอาเบอร์โทรเพิ่นมือหันพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ เบอร์เดียวกันเนาะฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อเบิ่งเจ้าของนำ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายอุ้ยเบิ่งงัวใหญ่พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่บักใหญ่พี่น้อง เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลว่าขออนุญาตครับผม ลูกแม่หรือลูกผู้โอ้ลูกผู้พ่อใดคือหน้างามแท้
ลูกที่
KF เนี่ยแม่นอีหลีลูก KF เนาะหน้างาม KF31 นี่เนาะโอ้ยเหล็ก KF31 ลูกชายดิพี่น้องต้นโตเพิ่นนี่หน้าเพิ่นรอ หนังหนาซาใหญ่ตะหนอกเพิ่นพี่น้อง ตะหนอกตั้งตรงข้างหน้างามเลยพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขาเดี๋ยวเล่นหนังหนาซาใหญ่ดี เบิ่งเครื่องเพิ่นไปเครื่องเพิ่น เอาชมลูกเพิ่นลูกเพิ่นงามโอ้ยเบิ่งแม่เพิ่นบาดพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้อง โครงสร้างใหญ่แม่เพิ่นนะครับผมนี่ลูกชายเพิ่น แม่เพิ่นท้องแล้วบ่
บ่ครับ
ยังอยู่เนาะ ลูกชายเพิ่นยังกินนมอยู่
ครับ
โอ้หนังหนาสายใหญ่ดีลูกชายเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้ลูกพ่อดังลูก KF เบิ่งแม่เพิ่นสูง150ได้พี่น้องแม่เพิ่น ถ่ายเพิ่น เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำแม่บักใหญ่นะครับผมโครงสร้างใหญ่อีหลีแม่เพิ่นลูกชายเพิ่นถ่ายก็งามเนี่ยลูกชายเพิ่นสีสันดีเด้อพี่น้องลูก KF31 ลูกชายเพิ่นงามดี นี่ถ่ายเพิ่นแม่เพิ่นมาฟังราคานำเพิ่นบัดนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดแล้วก็หาผู้เก็บครับ
57เนาะ
ครับ
57เพิ่นเปิดไว้แม่ลูก ลูกผู้ลูก KF31 ลูกงามพี่น้องแม่ใหญ่57เพิ่นเปิดไว้มาจาก
ก็เพื่อนเกี่ยวครับ
ทางเพิ่นแก้วยโสธรพุ่นโอ้มาทางเดียวกันเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ครับ 082
082
906
906
1652
1652พี่น้อง57แม่ลูกลูกผู้ลูกงามประกันลูกเลยความงามโอเคครับผมขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับครับ
งามต่อพี่น้อง ดูบรรยากาศ นะครับสายเหล่บ่ฮู้เจ้าของเพิ่นไปใส่นะครับผม ยังมีอีกพี่น้อง มีทุกสายเด้ครับโอ้สวัสดีครับขออนุญาตแม่ลูกกันบ่
แม่นครับ
ป้าลูกสาวเพิ่นพี่น้อง พ่อใด ลูก
พอผมบ่จักครับเพิ่นบ่ฮู้
แต่ว่างามเนาะโอ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
สายเลือด
ได้จักเดือนแล้วคือนี่
7-8 เดือนนี่ล่ะ
เนาะโอ้ยใหญ่งามพี่น้องแต่ว่าเครื่องผ้าพี่น้องเครื่องอมแต่ว่างามพี่น้องเบิ่ง ลูกสาวงามอีหลี ลูกสาวเพิ่นนี่สูง130ได้พี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งลูกสาวเพิ่น โครงสร้างใหญ่ต้นโตดี แต่ว่าสีออกนวลๆพี่น้องสีออกกาบไรแม่เพิ่นสูง160เกือบ170นะแม่เพิ่น ปาดแม่เพิ่นสูงเท่าใดคือ170สิบ่ได้บ่
ผมก็สงสัยอยู่
เนาะ
แต่ว่า
สูงเลยนี่
60นี่แหละผมคิดว่า
มีผม175ได้ผมนี่ ผมได้ยื้อได้ดิ <laughs> สูสี
สูสี
170สูสีเลยพี่น้องโอ้ยเบิ่งแม่เพิ่นแม่ใหญ่แต่ว่าลูกงามแล้วล่ะพี่น้อง
60นี่แหละผมว่า
เนาะ แน่นอนเพราะว่าผม175เบิ่งแม่เพิ่นโครงสร้างใหญ่พี่น้องน้ำไตเพิ่นแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นงาม สีคือกันกับแม่ลูกสาวเพิ่นงามอีหลีเพิ่นบ่ฮู้พอแต่ว่าลูกพ่อดังมันงามใจลูกงามพี่น้อง
สมใดใบมันก็จำบ่
โอ้ผสมแล้ว
บ่แม่มันบ่ทันผสมแม่ท้องว่างอยู่ครับแม่ท้องว่าง
โอ้แม่ว่าผสมแม่ท้องว่างอยู่เนาะแต่ว่าลูกสาวงามเด้
แม่นครับ
ลูกสาวงามอีหลีพี่ งามเปิดเท่าไหร่ครับบ้านคมนี่
เปิดไว้70ครับ
70เพิ่นเปิดไว้ป้าโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เลยพี่น้อง70เพิ่นเปิดไว้2ตัว มาจากไส
ยโสครับ
บ้านใด
คำเขื่อนแก้วบ้านหนองโพเฮา
โอ้คำเขื่อนแก้วมาจากคำเขื่อนแก้วพี่น้องหัวงามคำเขื่อนแก้วยโสธรเฮา70เปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรหนะครับมัน
ครับ 094
094
3900
3900
620
620พี่น้องแม่ใหญ่ลูกงาม70เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากคำเขื่อนแก้วเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
งามลูกสาวเพิ่นงามพี่น้อง เบิ่งแม่สาวหน่อย สวัสดีครับขออนุญาต
จ้า
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ว่า 14,000 ลูกตัวผู้ค่ะ
ห้วย โอ้ตัวผู้ตัวผู้สายเนื้อครับผมหอยเตาเดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
ตัวผู้14,000เอาไปขุนพี่น้อง14,000โอ้ยอย่าเปล่านี้เด้อหอยเตาสนใจ โอ้ยมันขายล่ะ โอ้ยเบิ่งว่าหอยเตาซะก่อน ขายเท่าไหร่หอยเตาซ้ำนี่
ขายหมื่น
11,000
แม่น
โอ้ยหกหัวหอยเต่ามันละมื้อนี้11,000ราคา11,000นี่พี่น้องนี่โอ้ โอ้เอาไปขุนเนาะเอาหมานเด้อหอยเต่าเด้อเอามาเบิ่ง14,000บาทนี่มาเบิ่งผู้ใดสนใจ14,000เด้อพี่น้องเอาไปขุนรับรองบ่ขาดทุน
แม่ค่ะ
รับประกันการขาดทุนเพิ่นว่า
ตัวสูงตัวโยกนี่ดินี่
เนาะ
เนี่ย
หุ่นดี
จ้ะ
หนังดีหนังดีเด้นี่
ขาดน้ำเลี้ยง
มันสิใหญ่ไปหน้ามันสิใหญ่ไปหน้า
แม่ มันเสื่องนี้มันกินทั้งกินเลย
โอ้อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
082
082 157
157 4349
4349
อาสามารถ
อาจสามารถมานำหอยเต่าพุ่นล่ะพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้ได้อ่ะ14เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ยหอยเต่าหมานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเอ้าของหอยเต่า
แม่มัน
แม่มันบ่นี่
ว่าแม่
โอ้ แม่ตัวนี้นี่แม่ มาแล้ว
แม่น
เปิดเท่าไหร่หอยเต่านี่
59,000ครับ
19,000ม่านแหละเด้พี่น้องแม่มุมแม่ไทยบ้านเฮาพี่น้อง ว่าหอยเต่ามาสายบ้านเฮาพี่น้อง ม่านแล้วท้องอ่างลางเลยพี่น้องท้องดีต้นโตดี19เพิ่นเปิดไว้ เลี้ยงงัวแนวนี้บ่ขาดทุนพี่น้อง ผู้เพิ่นรวยๆเลี้ยงงัวแนวนี้ล่ะพี่น้องเป็นหยังคือเลี้ยงงัวแนวนี้เพราะว่า มันออกลูกทีพี่น้องปีต่อปีออกลูก นี่งัวหอยเต่าเพิ่นเปิดไว้19เพิ่นเปิดไว้ เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไทบ้านเฮาได้พี่น้องงัวบ้านเฮาของหอยเต่า19เนาะเปิดไว้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรหอยเต่าบัด
082
082 157
157 4349
4349หอยเต่าอาจสามารถได้มากพี่น้อง19ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเด็กนี่ลูกเพิ่นขายไปแล้วหมานแล้วอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อย่างต่อครับผม
เหมือนแบบ
โอ้เบิ่งแม่สาวงามงามพี่น้อง สิขออนุญาตเพิ่น แม่พันธุ์ใหญ่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน
โอ้แต่มันกี่ได้ก่อน
ขออนุญาตครับผม
ครับ
ลูกพ่ออะไรฮึ
ลูกKF31
KF31 ป้าโทษพี่น้อง สูง150ได้บ่หรือ450ได้เนาะ
150บวก
150บวกความสูงเพิ่นยาวอาลาดโตนโตยาวหนังหนาสาใหญ่น้ำไตงาม
9 เดือน
ต้นโตดี19เดือนเบิ่งเครื่องเพิ่นดำพี่น้อง โอ้มีเอกสารพร้อมเบิ่งเครื่องเพิ่น เครื่องดำดีพี่น้องโครงสร้างใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่น เปิดเท่าไหร่
เปิดได้72
72เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
โอ้ยมาเบิ่งทางหน้าเพิ่นพี่น้องโอ้ยเบิ่ง ต่อแต่งเขาเรียบร้อยเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นเชื่องๆพี่น้องหน้าตาเพิ่นงามดีลูกเค31เลยพี่น้องงาม นะครับผมเบิ่งข้าวเพิ่น โครงสร้างใหญ่72เพิ่นเปิดไว้ มาจาก
มาจากเสลภูมิครับ
เสลภูมิเฮาเนาะโอ้ยฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
080
080
734
734
5116
5116ห้อย
จุน
ฮะ
ห้อยจุน
ห้อยจุนเสลภูมิเฮา
เสลภูมิ
ได้แม่สาวงามงาม19เดือนมางามอีหลีพี่น้อง72เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันหมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศงัวบ้านๆเฮาหลายพี่น้องมื้อนี้ งัวสายบ้านเฮาก็หลายนะครับผม อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่พี่น้องงัวบ้านนะครับผมอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม สิพาเบิ่งนะครับผมเบิ่งแต่ว่าเจ้าของเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้นะครับผม นี่คือบรรยากาศ เพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่พี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างเลาะหา ชมงามๆนะครับผม บรรยากาศดีด้วยพี่น้องบรรยากาศคึกคักเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่ หลายพี่น้องนะหลายงัวหลาย นะครับผมเบิ่งบรรยากาศ ผู้มาซื้อก็หลายด้วยพี่น้องถือว่าคึกคักนะมื้อนี้ตลาดชมภูบุตรถือว่าคึกคัก นะครับผม ผู้มาซื้อมาขายหลายเนี่ยนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมพี่น้องนะมาเบิ่งงัวงามอีกตัวนึงเพิ่นสิ พร้อมให้ข้อมูลบ่ ขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง
ไม่แม่วัวเพิ่ง16 เดือนเองพี่
กำลังต่อรองบ่ครับผม
นี่มันตัวนั้น
กำลังต่อรอง
อ๋อครับผม งามดี งามดีนะครับแม่สาวงาม ต้นโตดีนะครับผม
ดีเนาะหัวแม่เนี่ย
นะ <laughs>
ดีว่ะ
เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นทายถ้ำพี่น้องงามดีเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ กำลังต่อรอง งามอยู่แม่สาวหน่อย มีคนสนใจกำลังงามดีอยู่ครับผม เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นนั่นตัวหนึงพี่น้องของเพิ่น เพิ่นมีแบรนด์นี่พี่น้อง BT9 BT9 743เป็นงัวออกจากคอกจากฟาร์มงามดีพี่น้อง นะครับต้นโตดีงามดี นั่นเจ้าของเพิ่นเสือสีฟ้า งัวงามเพิ่น <laughs> งามดีพี่น้อง เดี๋ยวสิขอรายละเอียดเพิ่นกำลังต่อรองกันแหละพี่น้องแต่ว่าบ่พองัวงาม งามดี บ่เฮ็ดเขาไว้เนาะ งามอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดเขาไว้บ่แต่งเขาไว้ เออ งัวเอฟยังนี่อยู่ งามอยู่อ้าว เพิ่นหมานเหรอหมานแล้วบ่ โอ้หมานแล้วเพิ่นหมานแล้วเดี๋ยว สิไปถามเพิ่นเออ <laughs>
โล15 บาท
ฮะ
โล15 บาท
โล15 บาทไปหอดคุณมันจะกิโล
100 กิโลประมาณ100 กิโล
ไปใส่
แต่มันเป็นเงิน
จากร้อยเอ็ดไปใส่
ฮะ
ประมาณ1,000 กว่าบาท2,000นี่แหละ
ไปใส่นี่
จอมพระ
โอ้จอมพระ100 โลได้100 โลได้
จะเอา17 บาทให้ก็ไอเด็ก
ได้เท่าไรนี่
45,500
โอ้พ่อสื่อเว้ย
เนาะแข่งขาใหญ่
นะมันหัวโค้งสร้างไงแม่ดัง
งัวสาว
พ่อดัง ถือว่าเป็นลูกพ่อมีเรามีก่อลูกพ่อดัง 45,500
5,500
อ๋อเพิ่นได้ราคาแล้วพี่น้อง40,000
ช่องไหนนี่
บ้านสว่างงัวงามเด้อ
อ๋อเคยได้เบิ่งอยู่
มาเบิ่งฝากแน่เด้อฝากกดไลค์กดติดตามนำเนี่ย
นี่แหละ เบิ่งจากนั่นแหละมาก็เลยมาตามไอ้นี่
โอ้
ตามจากไอ้
โอ้ โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆแต่ว่าได้ราคาเด้อนี่ดีโอเคบ่ขาดทุนเอาไปเป็นเอาไปเลี้ยงบ่หรือไปนี่โอ้งามงามงามของเพิ่นมีแต่งามนั่นคอกเพิ่นมาจากคอกดังต้นนั้นก็งามของเพิ่นขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปเลี้ยง
มันหมานเด้อครับผม งามอยู่ของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นได้ราคากันแล้ว นี่ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใบมาสิมาขออนุญาตถ่ายทำนำเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดใบอยู่นะครับผม เฮ็ดใบอยู่ เบิ่งบรรยากาศ ชมบรรยากาศพี่น้อง นะครับผม เพิ่นผูกไว้แหละส่วนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่าง เข้าไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ว่าหลายพี่น้องคนก็หลายนะครับผม ถือว่า ซื้อขายของนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นตลาดนัดที่คนมาซื้อหลาย ขายกับของพี่น้อง นายฮ้อยกับพ่อใจนะครับผมส่วนใหญ่มาเบิ่งสายเนื้อมุมๆอีกตัวหนึ่ง ถ้ามีผู้สนใจพี่น้องนะครับผมสายเนื้อ สวัสดีครับขออนุญาต
ครับครับ บ้านเลย
บ้านสมหวังวัวงามเด้อสิมาทายทำให้เปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
ผมว่าอยากได้ ห้องไว้24ครับ
24สายเนื้อพี่น้อง
แม่เป็นชาโลดีได้นี่
สายเนื้อ แม่ซาโลเล่พ่อบามัน
พอว่ามัน
เล่มันเพิ่นเอิ้นเล่มันเนาะเพราะจังว่าต้นโตมันดีต้นโตดีนะดี
ต้น ลูกน้อยๆเดี๋ยวจะอ้วนดีเนาะ
อ้วนดีเนาะตันดีครับสีก็ดีสีงามที่เขาเอิ้นนี่ <laughs> เขาเอิ้นว่าสีมุมสีงามเนาะต้นโตดีครับ อ๋อราคาก็พอต่อรอง
อยาก24คุยได้ครับ
เนาะคุยได้ต่อรองได้อีกมาจากไสครับ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เฮาเนาะเอาฝากเบอร์โทรในทางมีผู้สนใจ
082
082
150
150
7071
7071เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์24เพิ่นเปิดไว้เล่มันพี่น้องสายเนื้อเอาไปขุนตันมือหรือปานหมูเนาะเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมอย่างต่อครับพี่น้อง
ครับครับ ครับผมครับ
มาเบิ่งแม่บักใหญ่แม่งามเพิ่นสิขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับ แม่สาวบ่ แม่สาวเปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไป
40,000โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องสูง150ได้ความสูงเพิ่นสีว่าจะได้แค่เดียวโอ้พี่น้อง ตะนอกงามต้นโตดีหูดีโบดเต็มพิกัดพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นแข้งขาเพิ่นสูง150พุ่นเด้อพี่น้องแม่สาวตัวนี้นะครับผมว่าจะได้แค่เดียวนะครับผมเบิ่ง
กำลังสิเป็นสัตว์เนี่ยกำลังสิ
ต้นโตดี โอ้กำลังความผสมเนาะ
กำลัง
โอ้กำลังมีเมือกอยู่โอ้แม่นความเพิ่นนี่พี่น้องเมือกกำลังติด กำลังสิเป็นสัตว์อีหลีเนาะเครื่องดำเด้อพี่น้องงามน้ำไตงาม เปิดกระเบาเนาะ
ครับ
โอ้พอต่อรองพี่น้อง สี่
ต่อได้
ต่อได้อีกเพิ่นว่า
ลดได้
ลดได้หลาย
หลายบาทอยู่
กล้าต่อเนี่ยเพิ่นว่า <laughs> มาให้กันแล้วจะฝ่าวนี้เพิ่นว่าต่อให้มันพ่อ
ต่อ
เปิดไว้
บ่ได้นี่
ซี่หยังกะ
40,000 ซื่อๆล่ะ
ซี่ซื่อๆเพิ่นว่าเบ้ยพี่น้องบ่น้อยหนังดีเนาะหนังงามดีหนังดีงามดีพี่น้อง
ว่ามันต้องว่าจะออก
โอ้อ่ะมาจากไส
จากบ้านเมืองท่องครับ
โอ้ร้อยเท่าโอเคครับฝากเบอร์โทรนะครับนั่น
095
095
460
460
2639
2639งามอยู่พี่น้องพอต่อรอง40เพิ่นเปิดไว้
ตะกี้มันก็เป็นงวดประมาณ
เนาะงามอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ งามดีเครื่องดีงาม งามเบิดพี่น้องเครื่องก็งามเครื่องก็ดำงามเนาะ
ครับ
นี่มันสิเป็นสัตว์อะไรอีหลีของเพิ่นกำลังเป็นสัตว์แล้วมันเมื่อก่อนแล้วเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ฝากบ้านสว่างง่วงงามนำเด้อครับผม อย่างต่อที่ครับผม ครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งกันต่อรองกัน <laughs> เบิ่งว่าหน่อย ว่าผู้ใดนี่ โอ้บ่ แม่ลูก โอ้ยพี่น้องแม่ซ้ำนี่นั่นลูกเพิ่นนอนอยู่ ว่าบ้านโอ้หนาแม่เพิ่นนะครับผมพี่น้อง มีคนสนใจบอกให้ทายในเด้อนาเขาเอิ้นนาใบโพ นี่เบิ่งแม่เพิ่นอันนั้นลูกเพิ่นพี่น้องไปลูกเพิ่นพี่น้องได้จักเดือนแล้วครับนี่ สิเข้า2 เดือนล่ะแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่20,000 20,000แม่ลูก2ตัวเฉลี่ยตัวละหมื่นแต่ว่าลูกสาวบ่เนี่ย โอ้ลูกชายเพิ่นมาเบิ่งคักๆพี่น้องลูกชายเพิ่น แหน่เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง มันนอนอยู่พี่น้อง น้อยๆพี่น้อง20,000แม่เพิ่นก็น้อยๆพี่น้องบ่เพียงแอวบ่เพียงแอว20,000เพิ่นเปิดไว้ อันนี้ซาเลเล่เนาะ แม่ลูกกันอยู่บ่ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ก็ลูก38แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องสายซาโลเล่สีขาว38เพิ่นเปิดไว้2ตัว ตัวนั้น20เพิ่นเปิดไว้20,000แม่ลูกลูกผู้สายบ้านๆเฮา ไทยกระโดนเต็มร้อยเลยไทยกระโดนเต็มร้อยอันนี้38เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเบิ่งซะก่อน <laughs>
37
<laughs> สามเพียงเพิ่นว่า <laughs> ต่อกันกำลังต่อรองกันอยู่ <laughs> ซาโลเล่แม่ลูก38เพิ่นเปิดไว้ พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะ ตัวนี้20,000เนาะลูกเนาะเอาฝากเบอร์โทรกันในทางมีผู้สนใจลูก065แม่นบ่515 1921มาจากไสกะลูก โพชัยร้อยเอ็ดเท่าเนาะพี่น้อง20,000แม่ลูกลูกผู้แม่งามๆพี่น้องตันมือเลยอันนี้ปีละลูกได้นี่งัวแนวนี่งัวไทยกระโดดเนาะตัวนี้38เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะสายซาโลเล่แม่ลูกลูกแม่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ <laughs> ลูกสาวพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานเด้อลูกเด้อเอาเบอร์โทรมาหันสองคมเลยพี่น้อง ต่อเพิ่นให้ได้เด้องามอยู่งัวเพิ่น <laughs> นี่พ่อพันธุ์พี่น้องพ่อพันธุ์เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นนะครับผมให้ยาวต่อ บ้านสมหวังวัวงามนะครับพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้อง ก็ได้ประมาณนึงบ่ได้ครบพี่น้องก็ ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องน้องใหม่ฝากไว้กับพี่กับน้องนำแน่จักช่องนึงพี่น้องนะครับผมผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับพ่อค้าเพิ่นกับนายฮ้อยเพิ่นตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องนะครับผมสอบถามรายละเอียดดีๆก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามก็ทายทำได้ประมาณนึงบ่ได้ครบนะครับผมก็ให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอานะครับพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามคงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้อง นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจ บ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ